ดอกงามเนาะบ่าวเนาะ
ครับ เห็ดเผิ่งนกยูง เห็ดแดงไงครับ
ขอของดีเนาะบ่าวตาลเนาะ
ครับ
อุ้ย จุ่มบักใหญ่ค่ะ อืม ปาดโอ้ยสองดอกเบา นี่น้อง เห็ดแดงใหญ่ค่ะ เป็นหมูเลย
กำลัง
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พบพอกับสาบบ่าวตาลคือเราค่ะพาพี่พาน้องมาหาเห็ดคือเราละค่ะ มื้อนี้กับวันที่สิบหกกันยายนเนาะบ่าวตาลเนาะ
ครับ
หกหาค่ะ พิกัดกับอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาคือเก่าเด้อค่ะมาขึ้นดอยสูงเนาะบ่าวตาลเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
กลับมาพอแล้วค่ะ
มาหาเลาะเบิ่งเห็ดคือเก่าล่ะครับ
งาม โอ้ ดอกงามนี่ค่ะเห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งซาทองเลยค่ะ ขามันสีเน่าแน่ละค่ะ แมงเจาะเพิ่นเนาะแต่ดอกงามนี่ค่ะ ดอกแรกแหกมันค่ะ ไป ไปลุ้นกับสามบ่าวตาลเด้อจ้ะ เห็ดผึ่งซาทองค่ะ อุ้ยบ่าวตาลคุณอ่ะ
ใหม่ๆครับดอกงามๆอยู่
จุ่มงามๆเลยเนาะบ่าวตาลเนาะ
ครับ
เห็ดผึ่งตองจ้ะ
นี่อีกดอกหนึ่ง
เห็ดผึ่งตองนี่เพิ่นเถาเร็วได้จ้ะมือสองมือเพิ่นกระเถาแล้วจ้ะเพิ่นขึ้น เห็ดผึ่งตองจ้ะ งาม เห็ดผึ่งซาทองจ้ะ
ดอกงามๆอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ ดอกยางไงเลยค่ะ ปาด
ใหญ่คักดอกนี่ ได้อยู่เนาะครับดอกนี้
ได้อยู่จ้ะ ได้อยู่ มาใส่ตาไปก่อนค่ะ ดอกเดียวค่ะ ที่เต็มตา จุ่มนึงค่ะ
อืม นี่งามๆอยู่
จุ่มมานี่จ้ะโอ้หลุดมาหลุดมา ดอกเดียวเกือบเต็มตานะบาวตัน
ครับ
เห็ดแดง เห็ดแดงไงจ้ะกำลังออกกำลังโผล่ดินเนาะบ่าวเนาะ
ครับ
คุณดอกนึงบ่าวตาล ที่นั่นกันจ้ะ ดอกเนาะ บานกำลังงามๆเลยค่ะ ปาด เสียงค่ะ นี่จุ่มนึงค่ะ หมู่เดียวกันเนาะบ่าวเนาะ
ครับ
นี่
งามๆอยู่ครับ
ปาดขาแบบเล็กบาวไป นะ นี่ดอกนึงบ่าว อู้ ข้างกันจ้ะ สีแดงงามเล่นเบาๆ
งามๆอยู่ครับ
เห็ดแดงไงนะจ๊ะ นี่ราคาเป็นไม่ใส่เนาะนี่นะ อุ้ย
ขาใหญ่
ขาเนี่ยค่ะ นี่เบา เบาตัน พูนอยู่ข้างใหม่ อยู่ข้างใหม่เลยค่ะนี่ก็
เกิด เป็นหมู่นะครับแต่หมู่ห่างๆ
หมูบ่ค่อยใหญ่เนาะบ่ค่อยใหญ่เหมือนที่เพีย หมูนึงก็จะประมาณจักสี่ห้าดอก
เห็ดแดงใหญ่นะครับ สิได้อยู่ดอก แต่อีกดอกนึงสิได้บ่บุนี่ เหี่ยวครับ บ่ได้แล้วครับ
เห็ดแดงใหญ่อะเอาได้บ่ล่ะคะ ได้อยู่เด้นี่ กินข้างหน้าแม่งคนกินข้างหน้า ได้อยู่ อือบ่ได้ดอก เละบ่ละ
ในจอบ่ครับ ดอกนี้สิได้อยู่นี่ ลังเห็นไหมงามๆครับ
จุ่มงามๆเลยจ้ะ ดอกงามๆเลยนะบ่าวจ๋า โอ้ยแมงกินขาเพิ่นค่ะ สิได้แต่ดอก ดอกงามๆอยู่แต่แมงกินขาเพิ่นเนาะ
เห็ดผึ่งอยู่พุ่นนี่ครับ ขอนไม้
เห็ดผึ่งนิ่มๆนะจ๊ะ ที่ได้ดอกเดียวนี่ว่ามากัน มันดอกเหมือนกันค่ะ ฟานตั้งอ้อม ไม่
ดอกใหญ่อยู่ครับแต่แต่สิได้บ่ได้บุ เบิ่งก่อนเนาะ
อืมไม่ได้หรอกค่ะ
แม่นจอเท่าว่า
มันเถา แต่ว่าขาได้อยู่ เอาไว้เป็นเสื้อมันบ่เอาละ เสื้อนกยูงค่ะ
นี่งามๆเลยครับ
ดอกงามเนาะบ่าวเนาะ
เห็ดผึ่งนะครับ งาม
ได้ได้จ้ะ
ได้บ่นี่
ได้ ดอกมันแมงกินค่ะ บานค่ะ เห็ดแดงไงเนาะ
ครับ
ดอกงามอยู่ ดอกนึงค่ะ ห่างๆเนาะบ่าวตาเนาะเห็ดแดงไงก็ได้
บนเทิงบนอีกดอกหนึ่งแม่นบ่
เดี๋ยวเรา
ย่างขึ้นไปเบิ่งเนี่ย เห็ดหยังน้อนี่
โอ้ ดอกงามเลย
เก็บเก็บ อืมงามงามครับ
งามเลยเนาะบ่าวเนาะ
ครับ ใบไม้ปกมันไว้เนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดนกยุงเนาะครับ ดอกยังไงเลย งามอยู่ครับ เห็ดแดงไงครับ ได้อยู่ได้อยู่ครับ เห็ดแดงไงงาม เห็ดแดงไงนะครับ สองดอก นี่อีกดอกหนึ่ง สิได้บ่บุเนาะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกัน โอ้เฒ่าครับครับ อืมเฒ่าเบิดแล้วครับ
ที่ไหนนะคะ ได้จ้ะ นี่เถาเว้ย
โอ้เฒ่าแล้ว
เถาเป็นมูเลยเด้ ดอกนี้กันค่ะ ที่ไหนขึ้นละมันนะดอกไงนี่
อืม
หอม
เฒ่าเบิดเลย
ที่เป็นสีแดงเลยใช่ไหม มันจะได้จ้ะ ดอกนี้ก็บ่ได้ ได้ดอกเดียวนี่ละว่านี่ ได้ดอกเดียว
เก็บเห็ดผึ้งสาวอาม
โอ้ งามเลยอุ้ยสองจูมสองดอกคนอีกดอกนึง เก็บดอกนี้กันนะ
ครับ
ขาเป็นไหม เป็นตะสั่งเลย เป็นอีกดอกนึงบาคูนของในเป็นไง เห็นไปมาตามเห็นไป สวยๆเลย เฮ้ย
งามๆแล้วครับเห็ดผึ้งไหม
งามเลยจ้ะ ดอกใหม่ๆดอกจุ่มๆงามๆงามเมื่อวานเนาะ
ครับ เห็ดผึ้งนกยูงนี่กำลังขึ้นใหม่เนาะ
กำลังขึ้นใหม่จ้ะ
เห็ดผึ้งครับ งามเลยครับ แดงไง
ดอกงามจ้ะ อีกดอกงามจ้ะ มีบานเด้อจ้ะ แต่ว่าดอกงาม เฮ็ดนี่เฮ็ดอันแกงแซ่บอยู่จ้ะแต่ว่าสาวอามบ่ฮู้จักชื่อเด้อ เอฟ ซี บอกในเด้อผู้ใดฮู้จ้ะ เพิ่นว่าเฮ็ดเผิงหยังมาจ้ะ เฮ็ดแดง
โอ้กำลังขึ้นใหม่ครับ
งามนี่เนาะบ่าวเนาะ
ดอกตะหักตะหัก
แต่ว่าหังมีดอกเดียวเนาะบ่าวแต่
ออกห่างๆเนาะ
ออกข้างค่ะ
เห็ดแดงใหญ่นะครับ สีเข้มครับ งามๆนะครับ จุ่มยังไง เห็ดแดงไงครับ หมู่เดียวกันครับดอกเมื่อกี้ครับ เกิดห่างๆนะครับ เห็ดเผิงนกยุงครับ เห็ดเผิงนกยุงนะครับ
ลัดป่า
หากินยากนะครับซุมื้อนี้ ขัวกิน
ใช่อันนี้กลุ่ม
พอของดีเนาะบ่าวตาลเนาะ
ครับ
อุ้ย จุ่มบักใหญ่ค่ะ
ยังไงนะครับ
เดี๋ยวสามสิตัดขาเด้อค่ะ เลี้ยงมาสิ ดอกพี่ให้คัก ดอกพี่ให้ดอกไง บ่าวตาล จ้ะ
อิ่มไหมครับ แกงดอกนี่
ดอกใหญ่ค่ะ ปาด เห็ดเพิงดอยค่ะ เป็นนกยุงดอย ดอกยางใหญ่เลยค่ะ เพิ่นจูมเพิ่นดาว เพิ่นจูม
ว่าทางในบนอีกจุ่มนึงครับ
ปาด มึงขาเพิ่นนะ ขาอวบๆเลย
อืม ดอกก็สดอยู่ โอ้เถาเบิดนะครับ มาบ่ทันเพิ่นเนาะ เห็ดแดงใหญ่
แดงใหญ่จ้ะ แมงกินน้ำเนาะ
ครับ แต่ก็ได้อยู่
ได้อยู่ ดอกมันยางไงค่ะ เดี๋ยวนี้ แมงจ่อน้ำ
สาวอามเห็นเห็ด เห็นหยังสาวอาม
เฮ็ดอย่างไรว่ากัน เรื่อง ว้าว คุณคุณนี่ค่ะ เลี้ยงไปห้องคุณเลย มาค่ะ อืมอืม อืมอืมอืม อืม สีแดงสดใส อาดค่ะ งามๆค่ะ ดอกที่สอง อืม อย่างงามเลย
ดอกนั้นสิได้บ่สาวอามอีกดอกหนึ่ง
เป็นแต่เขาค่ะมาค่ะ
ลองเบิ่งกันครับ
เขาด้วย เขาด้วยนี่
โอ้เปื่อยเดียว
ไว้เป็นเสือเนาะบ่าวเนาะ
ครับเอาไว้ พูนครับสาวอาม
เฮ็ดเสียงไงเด้อค่ะ ขาบักยางเงาเลย
ไก่ครับดอกนั้นกำลังเห็นเมื่อกี้ตอนสาวอามย่างขึ้นมาครับ
เอาไปเบิ่ง
ที่แรก ที่แรกเห็นดอกนี้ก่อน ดอกไกลๆ
ดอกนี้งามเนาะบ่าวเนาะ
ครับ
เดี๋ยว อืมอีกดอกหนึ่งค่ะ
สีแก่แล้ว
ขึ้นเลย อุ้ย ดอกนี้ เห็ดผึ่งค่ำค่ะ
อย่างไงครับ
มาบัดนี้ก็ได้บัดนั้นเนาะคอนนี้เนาะ
ครับ
คอนประจำ ทางคอนประจำเลยค่ะ
นี่ครับ ควานนี่ เห็ดแดงมาเกิดน้ำขวานนี่สุเทีย
มาบัดใดก็ได้นะ
สุเทียมาได้อยู่นี่ครับเห็ดแดง ควานนี่แหละ
เห็ดแดง เห็ดแดงไง ดอกงามๆอยู่จ้ะ โอ้ ขาหักก็เสียเห็ดผึ่งนกยูงค่ะ อืม จีงามอยู่เนาะบ่าวเนาะ
ครับ
ผึ่งซาทองจ้ะ ผึ่งซาทองจ้ะ
ได้บ่สาม
ได้ ดอกแข็งเลยจ้ะ แต่ว่าแมงเพิ่นเจาะเนาะ
อืม ครับ
แมงเจาะหน่อยเดียวเป็นยังดอกได้อยู่ เห็ดแดงจ้ะ จุ่มเนาะ เห็ดแดงจ้ะโอ้ งามเลย เห็ดผึ่งซาทองจ้ะ ดอกใหญ่ใหญ่ อุ้ยค่ะ ค่ะยังไงเลยค่ะขึ้นอีกดอกหนึ่งค่ะ สองดอก งามๆจ้ะ อืม ปาดโอ้ยสองดอกเบา นี่ดอกนึง
ว่ามันมีดอกเดียวครับ
มีดอกเดียวเนาะ สองดอกงามเลยจ้ะ ค่ะผลงานของสามกับบ่าวตาลเนาะค่ะเนาะส่วนมากก็สิเป็นเห็ดแดงใหญ่กับเห็ดผึ่งเนาะบ่าวเนาะ
ครับ
ขออนุญาตวางเด้อค่ะ ส่วนมากเห็ดเห็ดเป็นเห็ดแดงใหญ่หลาย เห็ดผึ่งก็ได้บ่ค่อยหลายเนาะค่ะ
ครับ
คลิปนี้สามก็สิลงเมื่อล่ะค่ะ คลิปนี้สามก็ขอขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามทุกการกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ คลิปนี้สามก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสามบ้านนาในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปเนาะ สามก็สิลงเมื่อล่ะค่ะ เริ่มค่ำแล้วเนาะบ่าวเนาะ
ครับ
ไปเฮาสิลงเมื่อกันแล้วค่ะ คลิปนี้สามก็สิลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ย่างลงเมื่อเนาะบ่าวตัน
ครับ
มาพอเห็ดตาโลค่ะ สามดอก อืม เป็นยึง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  เห็ดตาโลค่ะ ใส่ในนี้ไว้ น้อง เห็ดแดงใหญ่ค่ะ เป็นหมูเลย
กำลัง กำลังสิลงเมียนะครับมาพออีกพอดี
แม่น
อันนี้
ทางลงด้วยค่ะ
เต็มตาเลยครับ
หล่นตาค่ะ
ปิดคลิปไปแล้ว
หล่นตาค่ะค่ะ จุ่มเพิ่นก็มีเด้อค่ะ โอ้
แต่ใบไม้ก็มี
จุ่มให้จุ่มนี่ไง
หล่นนะครับ
เก็บต่อ เอามันคักเลย มีแต่ดอกงามๆเด้อจ้ะ เห็ดแดงค่ะ โอ้ยสะอ่อนเนาะบาตานเนาะ ดอกเป็นหมู่ หมู่นี่บ่แม่นเป็นสิบกว่าดอกคุณบ่โอ้ย ดอกมันอันนี้ ดอกนี้ ดอกนึงค่ะ หล่นตาค่ะพี่น้อง
ผมก็ใส่ครับ
มีแนวใส่ละ